ครับสวัสดีครับวันนี้เอาปัญหาของเพจ Facebook นะครับที่บอกว่า มีปัญหาด้านนโยบายนะครับตอนนี้ผมเข้าไปที่เพจแก้วมังกรหรืออิสราเอลนะครับ ไปที่แดชบอร์ดมืออาชีพ เสร็จแล้วไปคลิกตัวที่ ตัวสร้างรายได้นะครับก็จะเป็นดาว แล้วไปที่ตัว ภาพรวมนะครับ ปรากฏว่าเพจมีปัญหาสร้างรายได้นะครับเพราะว่า ดูรายละเอียดก็บอกว่า นโยบายสร้างรายได้กับ partner ยัง เสี่ยงต่อการถูกจำกัดจริงๆเพจนี้มีคนติดตามแค่25คนนะครับยังไงก็ไม่ผ่านนะครับดาวยังไงก็ไม่ได้ แต่วิธีแก้นะครับวิธีแก้ที่จะทำให้ เพจเรานะครับ จาก ที่ขึ้นมาว่ามีปัญหาเนี่ยนะครับ ให้หายนะครับให้ไปที่เนื้อหาที่มีแบรนด์นะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่เปิดใช้งานแท็กนะครับก็คือเราก็จะยินยอมแสดงว่าคุณยินยอมที่จะปฏิบัติตามนโยบายที่มีแบรนด์ partner ของเราก็เปิดแท็กนะครับก็ตอบยืนยันนะครับ เปิดใช้งานอยู่คราวนี้กลับไปดูภาพรวมใหม่ กด refresh สักครั้งหนึ่ง เห็นไหมครับ ก็จะไม่มีการละเมิดนะครับอันนี้คือคลิปที่ผมไม่ได้ พูดผิด เพจนี้คือเราสร้างคลิปใหม่ทุกอย่างใหม่หมดนะครับเพิ่ง สร้างเมื่อเดือนกันยาปี65นะครับ คนติดตามไม่ถึง30นะครับยังไงก็ยังไม่ผ่านไม่ว่าจะเป็นดาวหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่า ในกรณีที่มันขึ้นมาว่า ติดเหลืองนะครับก็สามารถใช้กรณี เนื้อหาที่มีแบรนด์ครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมติดตามนะครับสวัสดีครับ